Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who gave us the light, the rains of summer and winter's night. It was Allah who gave us the world, the air we breathe, and the salt of the earth. Like the wind that blows, let's gather round the world, and like the fire that glows, let's spread the word. Like the river that runs, let's strengthen our iman. Let us stand as one, believers of Allah, celebrate Islam and the peace of the Lord.
นี่คือแคปซูลชนิดซอฟต์เจล ส่วนนี่คือแคปซูลชนิดแข็ง แคปซูล2ชนิดนี้แตกต่างกันยังไง กรรมวิธีการผลิตยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทแคปซูลซอฟต์เจลเป็นนวัตกรรมใหม่ของการผลิตยาชนิดแคปซูล ซึ่งต้องผลิตผ่านเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมยาที่ได้รับมาตรฐานเท่านั้น แคปซูลชนิดซอฟต์เจลจะป้องกันตัวยาไม่ให้สัมผัสกับอากาศทำให้รักษาสรรพคุณทางยาเอาไว้อย่างครบถ้วน ตัวยาที่ถูกบรรจุในแคปซูลซอฟต์เจลจะคงรูปป้องกันอากาศและรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ของตัวยา คงไว้ซึ่งคุณภาพของตัวยาสำคัญ และวิตามินต่างๆ ในน้ำมันฮับบะตุสเซาดาและแน่นอนแคปซูลชนิดซอฟต์เจลผลิตจากพืชได้รับการรับรองมาตรฐานฮาลาลและนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผลิตภัณฑ์แพทย์นบีจึงเลือกใช้แคปซูลชนิดซอฟต์เจลผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าจะได้รับคุณภาพตัวยาอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์แพทย์นบี สินค้าคุณภาพดีที่เหมาะกับคนรักสุขภาพ
OPC คือชื่อย่อของ Oligomeric Proanthocyanidin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมในทุกส่วนของร่างกาย ทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่า antioxidant ในวิตามินซี 20 เท่า และสูงกว่าวิตามิน E 50 เท่า นอกจากนี้ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่อวัยวะต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผลจากงานวิจัยพบว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มี OPC สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น Cal Grape Seed Oil สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Cal ที่อุดมไปด้วย OPC จากเมล็ดองุ่นสกัดเย็นทำให้คงคุณค่าของสาร OPC ไว้เกือบ 100% มี OPC สูงถึง 500 มิลลิกรัม เพราะใน 1 แคปซูล สกัดมาจากเมล็ดองุ่นกว่า 3,500 เมล็ด สามารถปรับสมดุลร่างกายสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มเส้นเลือดเปราะและหลอดเลือดอุดตัน ช่วยป้องกันมะเร็ง ป้องกันเซลล์สมองจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์แคลได้ที่ 089-115-0816 และ 02-266-6901 ถึง
น้ำปลาแท้อรุณี ผลิตจากปลาไส้ตัน สะอาด ได้รับมาตรฐานฮาลาล มีอย.และโอท็อป โทรเลย 0818633215
The rains of summer and winter's night, it was Allah who gave us the word. Yeah, we.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับกูจิว
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ นามิตโอ้เกือบลืมชื่อเลยเฮ้ยเราไม่ได้เจอตั้งนานไม่รู้ว่าพี่บุคลีเป็นยังไงบ้างเห็นว่าไม่สบายใช่หรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับพี่บุคคลีไม่สบายหลายวันเลยครับบอกว่าขาเจ็บไม่รู้วันนี้ว่าจะมาหรือเปล่านี่อยากจะรู้เหลือเกินแล้วก็คิดถึงพี่บุคคลีมากเลยเด็กๆก็คิดถึงด้วย
โอ้มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าเด็กๆรักพี่บุคลีมากเลยแหละนะก็ขอดุอาให้พี่บุคลีหายป่วยเร็วๆด้วย
ละก็ไปดูดีกว่าว่าพี่บุคลีมาหรือเปล่าวะครับกูจริง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อ๋ออะไรก็มุสลามพี่บุคลีมาแล้วกูจริง
อ๋อ
โอ้พี่บุคลีวะลัยกุมุสสลาม
เป็นยังไงกันบ้างครับเป็นไงกันบ้างครับนามิตกูจริงครับ
คิดถึงพี่บุคลีมากเลยครับเนี่ย
อ๋อครับพี่วลีก็คิดถึงนามิตกูจริงนะครับรวมถึงน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยทางบ้านทุกคนเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับต้องชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์อีก
บาตอนน้อยครับ
ขอบคุณเรามากๆเลยที่บุคลีมาแล้ว
ครั้งหนึ่งนะครับ พี่บุคลีได้ไปเจอหนึ่งในความเมตตานะครับของพระผู้ทรงเมตตานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ครับกร
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับนามิตกูจริงครับพี่บุคลีเล่าเหตุการณ์ให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะครับเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับพี่บุคลีนะครับเป็นเหตุการณ์ที่พี่บุคลีเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเองก็อาจจะเคยประสบกันก็ได้นะครับเพราะว่า
ี เคยประสบ
ก็เป็นการเล่นออกกำลังกายการปกติเนี่ยแหละครับและปรากัฏว่าขาพลิกนะครับแล้วปรากฏพี่บุคลีก็ไม่ได้ไปรักษาแบบต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังเจ็บอยู่นะครับพอไปตรวจแล้วปรากฏว่าคุณหมอก็เลยให้เอ็กซเรย์เลย
คร บ
โอ้ยเอ็กซเรย์แล้วผลเป็นยังไงเอ่ย
นะครับ พอเอ็กซเรย์แล้วนะครับผลออกมาว่าเส้นเอ็นนะครับที่อยู่ในข้อเท้าของเราเนี่ยมันฉีกขาด
อ๋อ
นะครับ
โอ้โห
ก็ต้อง
แรงมากเลยนะครับเนี่ย
รับการรักษานะครับตอนแรกนึกว่าจะเดินไม่ได้ไปหลายวันนะครับแต่
โอ้ย
ด้วยกับดูอานะครับของคนที่ดูอาให้พี่บุคลีรับหลังนะครับแล้วก็
คุณจินก็ดูอาให้ด้วย
ดูอาของหลายๆคนนะครับซึ่งพี่บุคลีคิดว่าความผูกพันระหว่างผู้ศรัทธาเนี่ยครับ
และเราก็ดูอ่านมันเก่ง ครับ
นามิตกับกูจริงครับจะมีสิ่งหนึ่งที่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาไม่มี
อะไรเอ่ยอะ
นี่ไงการให้ของขวัญกันโดยที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่รู้
โอ้ก็คือการขอดูอาใช่หรือเปล่า
ถูกต้องนะครับการขอดุอาให้แก่กันและกันนะครับพี่บุคลี
ดูอาเราก็ขอ
คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอาวุธลับสำคัญของบรรดาผู้ศรัทธาเลยนะครับดังนั้นน้องๆก็อย่าลืมนะครับที่จะต้องขอดุอาให้กับคนที่เรารักนะครับและแน่นอนครับคนที่เรารักเนี่ยก็จะขอดุอาให้กับเราเช่นเดียวกันนะครับ
อาวุธลับ ครับกรี คร
ก็ต้องขอบัคุณน้องๆท่านผู้ชมที่อาจจะแอบขอดุอาให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจทั้งในรายการนอกรายการนะครับต้องขอกล่าวยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนทุกๆคนเลยนะครับรวมถึงนามิตกูจิงตูปานะครับและ
บ
โอ้โหโห
ฮิมาร์ด้วยนะครับที่ไม่ได้มาร่วมรายการในวันนี้
หิมะ หิมะด้วยเหรอเจ้าม้าฟันหย่นนั่นเหรอ
ไง
นะครับกูจิงนามิตครับในวันนี้ครับเรื่องสำคัญพี่อุครีพูดถึงความเมตตาใช่ไหมครับ
ครับกรี ความเมตตา
พี่อุครีก็เลยนึกถึงลักษณะของพระผู้ทรงเมตตานะครับและที่สำคัญก็จะต้องมีลักษณะของเบาตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาด้วย
จ้า เบาตัว น้อยเหรอ
เบาตัวน้อยนี่แหละชื่อรายการของเรานี่แหละครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยู่ทุกคนเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นเบ่าตัวน้อยกันทั้งสิ้นเลยตุปานามิตรครับ
แน่นอนอยู่แล้วเมื่อคร
ไม่ใช่ตุปานามิตรนามิตรักูจริงนะครับแล้วเบ่าตัวน้อยที่ว่าเนี่ยนะครับจะต้องเป็นเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาแสดงว่าจะต้องมีลักษณะพิเศษพี่คนที่ถามนามิตรกับกูจริงนะครับแล้วก็ถาม
บ
ครับบุคลี
น้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยู่ทางบ้านด้วยว่า
ถามมาเลยเลย
ลักษณะของเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าอุบัยดุรเราะห์มาน
อุบัยดุลลอฮ์มานโอ้โห
นะครับ เป็นเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาเนี่ยนะครับจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง ตามความเข้าใจของน้องๆนะครับและตามความเข้าใจของ
คร
นามิตรัและก็กูจริงเนี่ยคิดีว่าลักษณะของเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไร
บคร อืม
คำถามยากไหม
ไม่ยากเลยครับครี
ตอบได้เลยใช่ไหมครับ
ตอบได้เลย
แต่อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบนะครับวันนี้พี่คอรีอยากจะให้น้องๆที่อาจจะยังไม่เคยโทรมามีส่วนร่วมในรายการของเราหรือโทรมาแล้วแต่ยังไม่ได้รางวัลชิ้นนี้ที่อยู่ในมือของพี่บุคอรีนะครับเป็นรางวัลที่ชื่อว่าฮิสนุติฟลินมุสลิมฮิสนุนติฟลินมุสลิมนะครับ
ทำไมอ่ะ คืออะไรเอ่ยอ่ะ อ๋อหนังสือดูอาเหรอคร
นะครับเป็นหนังสือัดูอานะครับบทรำลึกในชีวิตประจำวันนะครับของเบ่าตัวน้อยและก็เบ่าตัวใหญ่ด้วยสามารถที่จะเอาไปัใช้ได้นะครับตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนอีกทีนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พี่คดีคิดว่าเป็นรางวัลที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆที่ยังไม่ได้รับของรางวัลตรงนี้นะครับอยากจะโทรมามีส่วนร่วมก็สามารถโทรมาได้นามิตกูจริงครับหมายเลขโทรศัพท์ยังหมายเลขเดิมอยู่หรือเปล่าหายไปหลายวัน
บ คร บ ครับ หมายเลขเดิมเลยคร
หมายเลขอะไรอะครับนามิตกูจริงครับ
ับ 027354935 กด 1ครับ
027354935 กด 1นะครับก็สามารถโทรมีส่วนร่วมในรายการได้บางคนโทรมาไม่เอารางวัลได้ไหม
ได้เลย
ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีน้องบางคนบอกว่าไม่อยากได้รางวัลนะครับแต่แค่อยากจะ
ยกให้นามิก็ได้
เฮ้ย
โทรมามีส่วนร่วมเฉยๆกูจริงก็อยากได้เหมือนกันได้ไปแล้วทั้งคู่เลยทั้งกูจริงและก็นามิตเลยนะครับรางวัลชิ้นนี้เดี๋ยว
กู จริงก็กูจริงก็อยากได้ โอ้ก็อยากได้อย่างอื่นด้วย
รอรางวัลชิ้นใหม่ดีกว่านะครับรางวัลชิ้นไหนจะตามมาที่หลังอินชาอัลลอฮ์นะ
ชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
คราชาลา
ครับ อ้าวนามิตกูจริงครับคำถามนี้ตอบนึกคำตอบออกหรือยังครับ
นึกออกตั้งแต่เริ่มรายการแล้วพี่บุคลีครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยลักษณะของอุบัยดุรเราะห์มานนะครับหรือว่า
ง่ายมาก ง่าย
อิบาดุรเราะห์มานเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง
โอ้ยง่ายมากเลยก็เป็นเด็กที่ พูดจาดีพูดจาอ่อนน้อมแล้วก็
โอ้ครับ
พูดจากับคุณครูเพราะๆด้วยอ่ะ
แล้วพูดจากับเพื่อนไม่เพราะได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องพูดเพราะๆทุกคนเลยครับพี่บุคล
อ๋อหมายความว่าจะพูดกับคุณครูเนี่ยไพเราะและจะพูดกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมีความไพเราะด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ี ใช่แล้ว
โอ้เป็นลักษณะที่ดีมากนะครับเหมาะสมกับการที่จะต้องเป็นอุบัยดุลลอฮ์หรือว่าอุบัยดุรเราะห์มานนะครับเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาอย่างมากเลยว่าแต่ว่านามิตล่ะครับนึกออกหรือยังลักษณะของอุบัยดุรเราะห์มานนะครับ
นามิต นึกออกแล้วครับ
ว่ายังไงว่ายังไง
ต้องเป็นคนที่เดินเรียบร้อยด้วย
ยังไงอะครับนามิตเดินเรียบร้อยอะ
เดินแบบว่า เดินก้มต่ำมองพื้นเดินสุขุมครับวร
โอ้แล้วอย่างนี้ถ้าไปเจออะไรที่มันขวางอยู่เป็นกิ่งไม้อยู่ข้างบนอย่างเงี้ยมองไม่เห็นก็เดินชนสิครับนามิต
ี ชนไปเลย วรีแล้วก้มต่ำอย่างเดียว
โอ้นะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วนามิตเนี่ยหมายถึงว่าการเดินอย่างสงบเสงี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
นะครับก็เป็นลักษณะที่สวยงามมากนะครับคำตอบที่นามิตและก็กูจิงตอบมาเนี่ยนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนเลยนะครับและ
วรี ถูกต้องเดินก้มต่ำพรวดพรวด
น้องๆคิดว่านะครับลักษณะของอุบัยดุรเราะห์มานนะครับหรือลักษณะของเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนึกออกแล้วโทรมามีส่วนร่วมในรายการกันเลยครับแล้ววันนี้เราจะนำเสนอ
โทรมาได้เลยเบอร์เก่า
แค่บางส่วนบางตอนเท่านั้นนะครับเพราะว่า
เบอร์เก่า
หากว่าเรานำเสนอทั้งหมดเนี่ย
โทรมาที่เบอร์เก่า
นามิตกูจริงครับคิดว่าเวลาในรายการเท่านี้นะครับน่าจะต้องเพิ่มเวลาอีกเพราะว่า
ครับ
เพิ่
ไม่น่าจะนำเสนอได้หมดนะครับแล้วก็อยากจะเปิดโอกาสให้น้องๆได้มีส่วนร่วมกันเข้ามาด้วยนะครับวันนี้โทรมาทักทายกันก่อนได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขเดิม
มแน่นอน กรี
02 735 4935 นะครับมาทักทายกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับและที่สำคัญนามิตกูจริงครับ
กดแน่งอะ สำคัญอะไรเอ่ย
พี่บุคลีได้ข่าวว่าช่วงนี้นะครับมีน้ำท่วม
โอ้ใช่เลยครับพี่บุคลี
ใน ทางด้านภาคใต้ของประเทศไทยใช่ไหมครับ
น้ำท่วม โอ้โหน้ำท่วมหลายจังหวัดด้วย
หลายจังหวัดเลยครับกูจริงนามิตครับมีชุมชนมุสลิมอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ครับรี
โอ้ย่อมมีแน่นอนจังหวัดยะลาจังหวัดตรังจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่น้ำท่วมหมดเลยครับโดนพายุฝนเนาะ
นะครับมีหลายพื้นที่นะครับทาง
แกไปมาเหรอกูจริง
โซนภาคใต้เนี่ยน้ำท่วมกูจริงไปมาเหรอนามิตถาม
กูจริงดูข่าวไว้นิว
อ๋อไว้นิวนี่เป็นข่าวที่ทันสมัยทันเหตุการณ์
อ๋อไอ้นิ้วเลย
โอ้
ตลอดเวลาเลยนะครับโดยเฉพาะกับสถานการณ์ของสังคมมุสลิมเนี่ยนะครับซึ่งนามิตกูจริงครับ
ทันเหตุการณ์ ถูกต้องเลย
ครับร
เห็นสภาพอีย่างนั้นแล้วพี่คดีก็เลยอยากจะให้น้องๆที่ติดตามรับชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับเป็นกำลังใจขอดุอาให้กับเพื่อนๆด้วย
ใช่เลยอ่ะ
นะครับล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบที่เกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยพี่คดีก็ดูไว้นิวเหมือนกันนะครับ
น้ำท่วมด้วย
แล้วมีที่ไหนท่วมอีก
นะครับมีที่อเมริกาก็เกิดหิมะตกนะครับหรือจะเป็นน้ำท่วมที่อาร์เจนตินานะครับก็ล้วนแล้วแต่มีภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับก็อย่าลืม
ที่อเมริกาหิมะตกหนาวอ่ะ โอ้ อยากไปเล่นหิมะ อยากเล่นหิมะ
ขอดูอาหิมะหนาวนะครับ
หิมะหนาวชอบกูจริงมีคนเยอะนี่หรอ
ใช่นะครับ โอ้อย่างนี้นี่เองนะครับ
ขนร่วงหมดแล้วนี่
เอ้านามิตกูจริงครับ
ครับ
นามิตกูจริงคิดว่าน้องๆรู้กันหรือเปล่าว่าลักษณะของอุบัยดุรเราะห์มานะครับหรือลักษณะของบ่าวตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาเนี่ยมียังไงบ้างรู้ไหมน้องๆก็รู้กันไหม
รู้ น่าจะรู้นะคร
พี่ครีคิดัว่าไม่น่าจะรู้แน่เลยอ่ะ
บ จริงเหรอ
เพราะว่ายังไม่มีน้องโทรเข้ามาเลยนะครับ
น้องไปไหนกันหมดเน
เป็นไปได้ว่าน้องเนี่ยไม่รู้แน่ๆเลยหรือเอ๊ะเวลามันเข้ามาก่อนเวลาหรือเปล่านะครับทำให้น้องเนี่ยยังไม่ได้เปิดมาดู
ี่ย นั่นดีครับ
นะครับตอนนี้น้องๆน่าจะมานั่งอยู่ที่หน้าจอกันบางส่วนแล้วนะครับถ้าหากว่าติดตามรับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับและอยากจะโทรมีส่วนร่วมเนี่ย
กดโทรศัพท์เล
ก็สามารถทำได้เลยนะครับพี่คดีให้เวลาอีกนิดนึงนะครับถ้าหากว่ายังไม่มีน้องโทรเข้ามาเราคงจะต้องเข้าตัวบทในวันนี้กันแล้วว่าตัวบทในวันนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างไรเกี่ยวกับอะไรกับเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาบ้างนะครับมีสายเข้าหรือเปล่าครับยังไม่มีสายเข้านะครับตอนนี้ทีมงานพร้อมหรือยังครับที่จะให้น้องๆได้ติดตามนะครับ
ย ทีมงานพร้อมหรือยังจ๊ะ
รับชมตัวบทที่อยากจะมานำเสนอกับน้องๆในวันนี้เลยครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วขึ้นมาที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมเลย
ไปดูก่อนนะ
นามิตกับกูจิงเห็นไหมครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้ว
โอ้เขานี่ตัวใหญ่
นะครับแล้ว
เห็นชัดเจนเลย
น่าจะอ่านออกอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมครับนามิตกับกูจิง
นามิกับกูจริงยังไปฝึกภาษาหลับไม่เสร็จเลย
โอ้ต้องรีบไปฝึกเยอะๆแล้วนะครับเพราะว่าเป็นภาษาที่เราจะต้องใช้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อ้าวยังไงเดี๋ยวอ่านตามพี่คนดีก่อนรอบนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยนามิตกูจิงต้องฝึกอ่านเองแล้วล่ะครับ
อินชาอัลลอฮ์
เอาอ่านตามพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งอายะกุรอานดังกล่าวนะครับก็อยู่ในสุเราะห์ช่วงท้ายๆของสุเราะห์อัลฟุรกอนนะครับเป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะเบาของผู้พระผู้ทรงเมตตานะครับคือเบาของอัลเลาะห์นั่นเองครับเอาไปอ่านกันเลยครับว่าอิบาดุรเราะห์มาน
ว่าอิบาดุรเราะห์มาน
อัลลซีนะ
อัลลซีนา
ยัมชูนะอะลัลอัรฎ
ยัมชูอะลันอัร
ฮาวนา
ฮาวนา
วะอิซา
วะอีลา
คอตบะ
คอตับะ
ฮุมุลจาฮิลูนะ
ฮุมุนยาฮิลูนะ
กอลู
กาลู
ซาลามา
ซาลามะ
คราวนี้เอาแบบยาวๆได้ไหมครับ
ได้ครับ
นะครับวะอิบาดุรเราะห์มานิลลซีนะยัมชูนะอะลัลอัรฎิฮาวนา
โอ้ยาวมากเลย
ยาวไปครับเอาใหม่เอาใหม่ว่าอิบาดุรเราะห์มาน
วะอิบาดุรเราะห์มาน
อัลลซีนะยัมชูนะ
อัลลซีนะยัมชูนะ
อะลัลอัรฎิฮาวนา
อะลันอัรดิฮาวนา
วะอิซา
วะอิซา
คอตบะฮุมุลจาฮิลูนะ
คอบาตูฮุมุนยาฮินะ
คอตบะฮุมุล
คอตบะฮุมุล
จาฮิลูนะ
ยาฮิลูนะ
กอลูซาลามา
กอลูซาลามา
นะครับตูปาไม่อยู่นะครับนามิตกูจริงครับ ตอนนี้ทีมงานสัญญาณว่ามีสายสดเอ้าสายสดแรกเข้ามาแล้วนะครับมาพูดคุยกับน้องก่อนเลยแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาดูความหมายกันครับเชิญเลยครับ
จ้าจ้า
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอ้นะครับน้องอัฟนานใช่ไหมครับ
โอ้ เสียงแบบนี้จำได้แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
น้องอัฟนานสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้นะครับพี่คดีกลับมาจัดรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับคิดถึงน้องๆที่ติดตามรับชมและโทรมามีส่วนร่วมมากๆเลยนะครับน้องอัฟนานครับวันนี้พี่คดีพูดคุยกันถึงเรื่องของอุบัยดุรเราะห์มานนะ
ครับ
อุบัยดุลเราะห์มาน
ครับหรือเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาน้อง
เบาตัวน้อยของ
อัฟนานนึกถึงลักษณะอะไรครับที่น่าจะเป็นลักษณะพิเศษนะครับ
พี่บุคลี
ครับ
ของเบ่าที่ผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามความเข้าใจของน้องอัฟนานนะครับ
เขาจะไม่หยิ่งยโสค่ะ
โอ
โอ้โห้
ลักษณะของเบ่าตัวน้อยที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผูกพันกับผู้ทรงเมตตาเนี่ยนะครับก็คือไม่หยิ่งยโสใช่ไหมครับ
ไปเอามาจากไหน อะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ได้ไหมครับทำยังไงถึงจะเป็นคนที่ไม่หยิ่งยโสครับ ลักษณะเขาจะเป็นยังไงอะครับ
หญิงยโส
อย่าไปดูถูกคนอื่นค่ะ
อ๋อถ้าหากว่าเป็นอุบัยดุรเราะห์มานหรือว่าอิบาดุรเราะห์มานเนี่ยก็จะต้องเป็นบุคคลที่ไม่ไปดูถูกดูแคลนคนอื่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นลักษณะที่ดีมากเลยนะครับเอ้านะครับวันนี้พี่คดีกำลังพูดถึงเรื่องสำคัญนะครับลักษณะของเบา ของพระผู้ทรงเมตตาเนี่ยนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้นามิตกับกูจิงก็บอกมาแล้วว่าลักษณะที่สำคัญก็คือต้องเดินอย่างสงบเสงี่ยมใช่ไหมครับ
ถูกต้องคร
และอีกอัย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ
บ
ก็คือพูดจาไพเราะ
ต้องสนทนาหรือว่าพูดจาให้มีความไพเราะนะครับซึ่งสอดคล้องกับอายะกุรอานเดี๋ยวเราจะมาดูความหมายกันด้วยนะครับแต่พี่คดีอยากจะให้น้องๆที่โทรเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนะครับลองนึกภาพนะครับว่าถ้าหากว่า
พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง มีครับมีค่าด้วย
เน็ก
เจอคนที่เดินแบบเหมือนเป็นเจ้าของถนนน่ะ
เดินกลางกลางเดินก้องแกล้งเดินกลางกลาง
รู้สึกยังไงบ้างน้องอัฟนานเคยเห็นไหมครับคนแบบวัยรุ่นหรือว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับที่เขาเดินแบบไม่ให้เกียรติกับพื้นแผ่นดินของอัลเลาะห์เลยเคยเห็นไหมค่รับ
เดินกระหล่องกองแก่งอ่ะ ใช เดินกระหล่องกองแก่ง
เคยเห็นเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยเหรอครับแล้วน้องอัฟนานรู้สึกยังไงบ้างกับลักษณะการเดินอย่างเงี้ยครับ
มือไม้เก้งก้าง
รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ
รู้สึกไม่ดีเลยนะครับแล้วน้องอัฟนานคิดว่าคนอื่นๆเขาจะรู้สึกยังไงกับคนนี้ครับ
รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเอ๊ะแปลกจังเลยอะครับนามิตกูจริงครับทำไมเห็นคนเดินแบบเดินเหมือนเป็นเจ้าของถนนแล้วเราต้องรู้สึกไม่ดีด้วยนะ
ก็เขามีความคิดไม่ดีมั้งครับครู
นะครับมันน่าจะเป็นหนึ่งในลักษณะของหยิ่งจองหองหรือว่ายะโสโอหังนี่แหละนะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่
จังหัง โอหังขนพอง
สอดคล้องนะครับกับสิ่งที่นอฟนานได้เสนอมาเลยครับยะซากิลลอฮ์คอยรอนนะครับนอฟนานสบายดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
อัลฮัมดุลิลละครับขอเราช่วยเหลือต่อนะครับยังมีใครที่มาพูดคุยในรายการต่อหรือเปล่ามีไหมครับ
มาเชียอัลลา
มีค่ะสักครู่นะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญมาพูดคุยกันได้เลยครับ
สักครู่นะคะ
ครับครับนามิตกูจริงครับน้องอัฟนานได้นำเสนอมาได้ดีมากเลยนะครับพูดถึงเรื่องของลักษณะของการ
ครับ เดิน
หยิ่งยะโส
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับน้องสุไลมานแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
โอ้น้องสุไลมานมาแล้ว น้องสุไลมาน
ใช่ค่ะ
ครับน้องสุไลมานสบายดีนะครับ
โอ้น้องสุไลมาน
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์โอ้แสดงออกถึงความสบายดีจริงๆด้วยนะครับวันนี้ครับน้องสุไลมานเราพูดคุยกันถึงลักษณะของเบาตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตา
ครับ เบาตัวใหญ่
รวมถึงเบาตัวใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยพูดคุยถึงเรื่องของการเดินและก็การพูดเนี่ยนะครับน้องสุไลมานครับคนที่พูดจาแบบไม่ดีเนี่ยจะพูดกับใครก็พูดไม่ดีเนี่ยถ้าหากว่าเขามาพูดกับน้องสุไลมานไม่ดีไม่ดีน้องสุไลมานจะรู้สึกยังไงบ้างครับ
โกรธมากสิครับ
โอ้แบบเจอหน้ากันก็ต้องด่ากันอย่างเงี้ยครับเจอหน้ากันแล้วก็แบบพูดจาชอบดูถูกดูแคลนกันอย่างเงี้ยครับน้องสุไลมานจะทำยังไงกับคนประเภทนี้ครับ
อุมมีเคยสอนให้ เวลาเราโกรธก็ให้สลามครับสันติ
โอ้เวลาเรากดให้ทำยังไงนะครับ
สันติ
ให้บอกกับเขาไปว่าสลามสลามเนี่ยเหรอครับ
อิสลาม
เปล่าครับบอกกับตัวเองครับ
อ๋อให้พูดกับตัวเองว่ายังไงนะครับสันติสันติอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อไหนลองยกตัวอย่างเหตุการณ์ได้ไหมครับพี่คนดีอยากจะรู้จังเลยว่าเหตุการณ์จริงๆจะเป็นยังไงครับน้องสุไลมานสมมุติว่าถ้ามีคนมาบอกว่าน้องสุไลมานเป็นคนที่ไม่ดีมากๆเลยนะสุไลมานเนี่ยน้องสุไลมานได้ยินแล้วน้องสุไลมานจะพูดยังไงครับจะแสดงออกไงครับ
ก็ แสดงออก
ครับ
ยังไงนะครับ
ถ้ามีคนมาว่าน้องสุไลมานจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะพี่คนยกตัวอย่างว่าเป็นคนไม่ดี
สุไลมานตัวใหญ่
สุไลมานอาจจะตัวใหญ่มากเลยนะครับมาตำหนิน้องสุไลมานอย่างเงี้ย
เดินก็หนัก
แล้วน้องสุไลมานก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยครับจะทำยังไงดีครับจะแสดงออกกับเพื่อนคนนี้ยังไงดีครับ
เดินขวางถนน
ก็
ครับ
ทำแบบเช่นเคยครับก็สันติ
ทำยังไงนะครับทำแบบไงนะครับ
พูดกับตัวเองว่า สลาม
หมายถึงว่าเตือนตัวเองแต่ไม่ได้ไปพูดอะไรกับเขาใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ให้นึกถึงอัลลอฮ์มากๆครับ
แล้วจะไปพูดอะไรกับเขาไหมครับ อ๋อหมายถึงตัวเราเองให้นึกถึงอัลลอฮ์มากๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ซอบาร์
ใช่ครับ
โอ้เป็นลักษณะของอุบัยดุรเราะห์มานจริงๆเลยนะครับลักษณะในการที่จะต้องมอบความสันติให้กับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่พอเขามาว่าเราปุ๊บเนี่ยเราไม่พูดไม่จาเลยครับนะมิกูจริงครับ
ครับ
ขึ้นกระโดดไปทำร้ายเขาเลยอย่างเงี้ยนะครับ
สวนกลับไปเลย
สวนกลับไปเลยอาจจะด้วยคำพูดหรือการกระทำอย่างนี้ไม่ใช่ลักษณะที่ดีใช่ไหมครับ
สวนกลับเลยครับวันนี้ ดี
ครับ
ไม่ใช่ลักษณะที่ดีอย่างแน่นอนดังนั้นเราจะต้องอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็ตอบโต้ด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าโอ้เยี่ยมไปเลยครับน้องสุไลมานและน้องอัฟนานะครับยังไงโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับน้องสุไลมานอัฟนานครับ
แหละครับครี
อินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอให้น้องได้รับการเรียนแล้วก็มีความสำเร็จที่ดีในชีวิตของน้องด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้โทรมาพูดคุยกันด้วยนะครับ
ครับ
ครับครับญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับ terima kasih banyak banyak ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับจบไปสายแรกนะครับกับน้องอัฟนาและน้อง
กับนางสุไลมาน
สุไลมานะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่โทรมามีส่วนร่วมในรายการของเราเป็นประจำเลยนะครับแล้วนำเสนอได้ดีมากนะครับพี่คนอยากจะให้น้องๆที่ติดตามรับชมรายการกล้าแสดงออกในสิ่งที่ดี
จ้า ครับ
นามิตกับกูจริงครับพี่คนดีสังเกตมาหลายๆพื้นที่นะครับหลายๆรายการด้วยที่ไม่ใช่ของเรานะครับที่อาจจะมีการนำเสนอสิ่งที่มันฮารอมเนี่ยมีเด็กๆเนี่ยโทรไปมีส่วนร่วมกันเยอะมากเลย
โอ้ย
นะครับโทรไปร้องเพลงหรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ฮาลาลเนี่ยนะครับ
โอ้
โทรมามีส่วนร่วมกันเยอะมากนะครับแต่รายการลักษณะเช่นนี้ที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยมามีส่วนร่วมนะครับก็อยากจะให้มีส่วนร่วมกันมาเยอะๆเช่นเดียวกันเอ้าพอพูดจบปุ๊บก็มีสายสดกันเข้ามาเลยเชิญ
มี เยอะเลย แสดงออกไม่ถูกต้องใช่เปล่า
คร
เลยครับเชิญตัดัสายสดมาพูดคุยกันได้เลยครับ
บ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอ้รับสลามยาวๆอย่างนี้นะครับต้องเป็นน้องนาจมี่แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
น้องนะจ๊ะเม
ใช่ค่ะ
น้องนาจมี่สบายดีนะครับ
ท่านทำหรือละ
อัลฮัมดุลิลละครับน้องจิมมี่เสียงสดใสสบายดีเสมอเลยนะครับน้องจิมมี่ครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของอุบัยดุรเราะห์มานเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับน้องจิมมี่ทราบไหมวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องอะไรครับ ทราบไหมครับ
บ่าวตัวน้อย
เรื่องของเบ่าตัวน้อยนะครับเป็นเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตานะครับวันนี้เราก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้นำเสนอถึงลักษณะของเบ่าตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาน้องจิมมี่นึกถึงลักษณะอะไรครับที่เป็นลักษณะเด่นของเบ่าตัวน้อยของอัลเลาะห์ครับ จะต้องมีลักษณะเป็นพิเศษยังไงครับน้องจิมมี่ครับ
มีมารยาทที่ดี
มีมารยาทที่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยังไงอะครับมารยาทที่ดีอะครับน้องจิมมี่ครับ
ยังไงอ่ะจ้าเราจะมี
มารยาทที่ดีเป็นยังไงเอ่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจอะครับน้องเจมี่ครับ มารยาทที่ดีเป็นยังไงครับ
สลาม
อะไรนะครับ
เจอทางให้สลาม
นะครับก็เจอใครเนี่ยก็ให้สลามไปเจอนามิตกับกูจิงที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมที่จะต้องให้สลามด้วย
ก็แจกสลามเลยครับ
นะครับเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเอาครับพี่คนที่ถามน้องเจมี่อีก
แจกสลามได้เลย
แจกยังไงสนามครับ
อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดแล้วก็การเดินนะครับนามิตกับกูจิงครับ
ครับ
ถามน้องเจมี่ว่ายังไงดีอะครับเกี่ยวกับคำพูดแล้วก็การเดินนะครับ
น้องจะมีจะพูดจายังไงให้เป็นบ่าวที่ดีอะจ๊ะ
อ๋อครับน้องเจมี่ครับนามิตถามมาไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะครับถามว่าน้องเจมี่จะพูดจายังไงที่จะเป็นการแสดงออกถึงเบ่าที่ดีอะครับ พูดยังไงดีอะครับ
ไม่ ฮะ
พูดจายังไงถึงจะกลายเป็นพูด
ไม่ ละ
อะไรนะครับพูดให้ไพเราะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อจะพูดกับเพื่อนพูดกับผู้ใหญ่หรือว่าพูดกับน้องก็ต้องพูดไพเราะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าพู
พูดไพเราะไพเราะอย่างเงี้ยแหละ
ดไพเราะยังไงอะครับ พูดไพเราะไพเราะพูดยังไงครับ
มีค่ะ
อะไรนะครับ
พูดไทย เลย พูดลงท้ายด้วยค่ะ
อ๋อให้มีแบบหางเสียงนะครับให้พูดลงท้ายด้วยค่าสำหรับผู้หญิงนะครับพูดลงท้ายด้วยครับสำหรับผู้ชายโอ้นะครับเป็นมารยาทที่ดีมากเลยน้องเจมี่ก็ต้องพูดให้ติดปากเลยนะครับ
หางเสียงอะ ค่ะ จ้า ครับร
ครับคีรับก็ถ้าเจอคนที่ไม่ดีมาพูดไม่ดีกับเราเนี่ยน้องเจมี่ก็ต้องพูดครับพูดค่ากับเขาด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่พูดจาไม่ดีกับเรานะครับครับขอบคุณน้องเจมี่มากเลยนะครับยังไงน้องเจมี่โอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะครับ
พูดค่ะ พูดจ้า
พี่วายเป็นไงบ้างคะ
อัลฮัมดุลิลละครับสบายดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดูอาของน้องๆเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ครีมีส่วนร่วมในการโทรเข้ามามีส่วนร่วมในรายการนะครับแล้วก็แอบดูอยู่ด้วยมีน้องโทรมาขอดูอาให้กับพี่บุครีและเป็นช่วง
ครับ
โอ้โหดีมากเลย
เวลาที่ตรงกับเวลาดูอามุสตะยับด้วยช่วงท้ายของวันศุกร์นะครับ
ดีอามุสตยา บ
พี่บุครีรู้สึกดีมากเลยหลังจากที่น้องๆได้ขอดูอา
ของเด็กๆ
ถูกต้อง
กันให้นะครับครับขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับขอบคุณน้องเจมี่ด้วยนะครับ
อัสสลามุอะลั ลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณน้องเจมี่มากเลยครับรับสลามแล้วก็ให้สลามได้ยาวมากเลยน้องเจมี่นะคัรับ
คร บกร
น้องเจีมี่ต้องไปปรับเทปให้มันไม่ยืดกว่านี้นะครับให้กระชับกว่านี้จะได้ประหยัดเวลาในการพูดคุยกันด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะมิตรกูจริงครับ เรายังไม่ได้นำเสนอความหมายกันเลยเราไปดูความหมายกันก่อนดีกว่าว่าความหมายของตัวบทในวันนี้เ
ไปดูก่อนนะ
ไปตามด้วยดีกว่า
ป็นยังไงกันบ้างครับเชิญเลยครับไปดูความหมายกันเลยนะความหมายของวันนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับอิบาดุรเราะห์มานนะครับที่พูดถึงบ่าวของพระผู้ทรงเมตตาเอ้าไปดูความหมาย
บ่าวของพระผู้ทรงเมตตา
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอของน้องๆท่านผู้ชมแล้วและบรรดาบ่าวของพระผู้ทรงเมตตาวะอิบาดุรเราะห์มาน
มาแล้ว มาแล้ว
และบรรดาบ่าวของพระผู้ทรงเมตตาปราณีคือบรรดาผู้ที่เดินบนแผ่นดินด้วยความสงบเสงี่ยมโหเหมือนที่นามิตรกับกูจิงได้บอกเลยครับ
คือ โอ้ เหมือนนามิดบอกเล ย
และเมื่อพวกโง่เขลาได้กล่าวทักทายพวกเขา
หาพวกงอเขลา
พวกเขาก็จะกล่าวว่าสันติหรือสลาม
พวกเงา พวกโง่เขลาคือสันติเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าถ้ามีคนโง่เขลาโง่เขลาในที่นี้ก็คือคนที่พูดจาไม่ไพเราะคนที่พูดจาไพเราะแปลว่าคนฉลาดแต่คนที่พูดจาไม่ไพเราะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ฉลาดก็เป็นคนที่โง่เขลานั่นแหละถ้าหากว่ามีคำพูดที่ไม่ดีไม่ดีนะครับมาพูดกับเราเนี่ยนะครับแล้วเราต้องการที่จะรักษาลักษณะของบ่าวของพระผู้ทรงเมตตาเนี่ยนะครับก็จะต้องพูดจาไพเราะเพราะพริ้งกลับไปด้วยเอ้า
ครับ อ๋อ อ๋อ
นามิตกูจริงหายไปไหนกันทั้งหมดเลยครับ
ก็ไปดูให้ดีนะครับกร
อายะกุรีอาน
จ้า
นะครับอายะกุรอานในสุเราะห์ฟุรกอนนะครับ
โอ้ ย ไปดูหน้าทีวีไกลเหมือนกันเนาะ
เอ๊ะ ชื่อสุเราะห์เหมือนกับอะไรนะสุเราะห์ฟุรกอน
เหมือนน้องฟุรกา
อ๋อเหมือนชื่อน้องเลยนะครับ
กับน้องกอดาร
ไม่รู้ว่าน้องฟุรกอนีรับชมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นชื่อเดียวกับของน้องเลยนะครับก็อายะท้ายๆก็พูดถึงลักษณะของบ่าวตัวน้อยไม่ใช่บ่าวตัวน้อยอย่างเดียวนะครับบ่าวตัวใหญ่ด้วยของพระผู้ทรงเมต่ตานะครับซึ่งอินชาอัลลอฮ์สัปดาห์นี้นะครับเราก็จะอาศัยจังหวะนี้ในการนำเสนอเรื่องราวของบ่าวตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาทั้งหมดเลย
ใช
นะครับจะมีอยู่หลายลักษณะด้วยกันนะครับก็ต้องพยายามรักษากันให้ได้นะครับและในวันศุกร์อินชาอัลลอฮ์ครับก็จะมาสรุปให้กับน้องๆฟังว่ามีลักษณะอะไรบ้างแล้ววันนี้เราได้ทำลักษีณะของบ่าวตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาไปบ้างหรือเปล่า
ครับคร นั่นน่ะ
นามิตกูจริงได้ทำไปบ้างหรือเปล่าที่พูดมาครับเดินอย่างสงบเสงี่ยมแล้วก็ตอบโต้คนที่โง่เขลาเนี่ยด้วยกับคำพูดที่สลามสลามเนี่ยนะครับได้ทำยัง
กูจริงก็ ได้ทำพูดจากูจริงจะพยายามพูดให้ไพเราะตลอดเลย
โอ้โหไม่เห็นจะไพเราะเลยนะพี่บุคครี
ยังไงอะครับนามิตไม่ไพเราะยังไงอะ
บางทีเห็นกูจริงเขาไม่มีครับเหมือนนามิตอย่างเงี้ยครั
อ๋อนะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องครับทุกคำก็ได้แต่ให้พูดจานัอบน้อมโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่นะครับกับเพื่อนๆเนี่ย
บ แหละคร บ เราจะนอบน้อมยังไงไม่มีครับอ่ะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะครับก็เปลี่ยนจากครับเป็นจ้าเป็นจ๋ากับผู้ใหญ่ก็ได้
จ้าจ๋า
นะครับเพราะพี่คนดีก็ได้ยินนะครับคนคลองเนี่ยเขาก็ไม่พูดครับกันนะครับแต่เขาจะพูดจ่าจ่ากัน
โอ้ คนคองเขาพูดจ้ะจ้ะ
นะครับเขาจะมักจะพูดจ่ากันนะครับ
บุคลีจ้ะ ฉันนี่ฉันไปนั่นฉันไปนี่จ้ะจ้ะ
ก็เป็นลักษณะหนึ่งนะครับที่
อย่างนั้นแหละ
ต้องสอดคล้องกับประเพณีในแต่ละท้องถิ่นนะครับบางที่เนี่ยก็
อ๋อพอจะนึกออกแล้วจ้า
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ฉันจะพยายามนะจ้าพอรีจ้า
<laughs> ครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะต้องฝึกในเรื่องของคำพูดของเราและการเดินของเราด้วยพี่โครีไม่รู้ว่ามีน้องๆที่ติดตามรับชมเนี่ยเดินแบบเป็นเจ้าของแผ่นดินหรือเปล่า
มีครับพอรี
มีด้วยเหรอครับ
บางคนเดินแบบว่าเต็มถนนเลยแค่คนเดียว้นะครับพอรี
โอ ไม่ดีไม่ดีเลยครับอย่างนั้น
ครูคนนี้คนเดียวแต่เดินเต็มถนนเลย
เดินยังไงให้เต็มถนนเนี่ย
ก็เขาตัวใหญ่
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยว
รี นะครับ
นะครับหมายถึงว่าการเดินแบบไม่สงบเสงี่ยมนะครับก็เป็นลักษณะที่ไม่ใช่บ่าวตัวน้อยของพระผู้ทรงเมตตาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในวันนี้ครับรายการบ่าวตัวน้อยหมดเวลาลงแล้วเราปรับเปลี่ยนเวลาใหม่แจ้งกับน้องๆให้ทราบเลยละกันครับว่าเราจะเริ่มเร็วกว่าเดิมประมาณ5นาทีแล้วก็จะจบเร็วกว่าเดิมประมาณ5นาทีเช่นกันนะครับเริ่มที่ประมาณกี่โมงครับ
บ่าวตัวใหญ่ โอ้โห ประมาณ 17:15 นาที
และจบแล้วครับ
จบ 17:45 นาทีครับกรณี
ถูกต้องเลยนะครับน้องๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันและโทรมามีส่วนร่วมกันด้วยคลิปวิดีโอก็อย่าลืมถ่ายส่งกันมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้บอกลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
บอกลาไปก่อนนะ วารามาตุลามบารนกตุครับกรณี
Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who gave us the light, the rains of summer and winter's night. It was Allah who gave us the world, the air we breathe, and the salt of the earth.